ค่อยไปตัด
อ่ะโอเคพี่
สวัสดีครับผมต้อมนครสวรรค์นะครับวันนี้ผมได้นำมวลสารเหรียญยอดนิยม อ มอบให้คุณเดียนะครับทำเหรียญพระอาจารย์ต้อมนะครับ เนี่ยอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดสามงามเหรียญ อะไรนะเขาเรียกว่าเหรียญเหรียญพระพุทธเหรียญแรกในประเทศไทยนะครับสมัยก่อนเกจิอาจารย์ปลุกเสกเยอะมากแล้วก็เหรียญกรมหลวงผู้สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับเป็นกรมหลวงแล้วก็ครูบาศรีวิชัยหลวงพ่อสุด รุ่นแรกหลวงพ่อทวดหลวงพ่อบะแหลมแล้วก็หลวงพ่อโอบาสีแล้วก็ ชิ้นส่วนพระกุวัด วัดอะไรเนี่ยวัดชัยมงคลพระศรีอยุธยาคือเป็นขุนแผนนะครับนี่พวกนี้เป็นมวลสารที่ จะใส่ใน พระของพระอาจารย์ต้อมรุ่นนี้ที่คุณเดียสร้างนะครับแล้วก็ผมบอกเลยว่านี่เป็นส่วนแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ของมวลสารทั้งหมดนะครับต้องบอกว่ามวลสารที่คุณเดียใส่เนี่ยผมว่าร้อยร้อยล้านนี่น่าจะไม่อยู่นะครับเฉพาะมวลสารของผมเนี่ยที่ผมให้ให้มอบให้เนี่ยผมว่านี่เนี่ยสองสามล้านน่าจะน่าจะไม่อยู่แล้วนะครับเนี่ยลองลองท่านดูลองดูแล้วกันว่ามวลสารแต่ละอย่างเนี่ยแท้ออกใบ certificate หมดเลยนะครับโดยพระเครื่องอ่าพันทิพย์งามวงวานนะครับนี่ต้องบอกเลยว่า พวกนี้แท้หมดนะครับแล้วก็ผ่านเซียนมาไม่ใช่ว่าเอามวลสารอะไรมาหลอมก็ได้นะครับถ้าใครอยากได้มวลพระรุ่นนี้ผมไม่มั่นใจว่าหมดหรือยังแต่ว่าถ้าอยากได้ก็ลองติดตามดูนะครับในที่ว่าคุณเดียเขาสร้างนะคุณลองติดตามดูแล้วกันว่า ที่ไหนยังไงแบบไหนแบบอะไรแบบไหนนะครับลองไปติดตามกันดูนะครับผมฝากไว้แค่นี้นะครับขอบคุณพี่ๆทุกท่านด้วยแล้วก็มวลสารถือว่าที่สุดแล้วแห่งประเทศไทย